มารีวิว แรปของโอ๋กะจู๋ 101 บาท เขาให้ติ๊กอะไรก็ไม่รู้ติ๊กเยอะแยะเลยผมให้เด็กติดให้นะ ไม่รู้มีอะไรมั่งลองดูโอ้โห ใหญ่กว่าปากเลย หัวตรงแล้ว แป้งอร่อย มันจะมี นี่ไม่รู้น้องเขาติ๊กอะไรมาให้เนี่ยแต่ผักทุ่มๆเลยอ่ะ นี่ไข่ กินแล้วรู้สึกสุขภาพดีมากเลย เป็นสาย healthy นะ วันนี้101 บาท ถ้าอยู่บ้าน กินกะเพราไก่กะเพราหมูสับพิเศษ ย้ำว่าพิเศษเลยนะไข่ดาว2ใบ65 บาท แต่นี้อยากเป็น healthy ไงอยากเป็นเซเลบ ไปละบ๊ายบาย